ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Wirtshaus zum Rackkönig ค่ะ เรานะคะพากันมาที่ร้านอาหารนะคะที่ Wirtshaus zum Rackkönig นะคะอีกแล้ว เดี๋ยวพาน้องหมาไปเดินนะคะ ให้น้องหมาเขาฉี่ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปนะคะ ข้างในนะเพื่อนๆ นี่ นี่ นี่ก็เป็นครั้งที่สามนะคะ ที่บีมาที่นี่นะอยู่ห่างจากบ้านเราประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ขับรถมาไม่ไกลนะคะ ตรงข้างหน้าเรานะคะ ก็เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ <laughs> คุณโทนี่ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Sawasdee krap.
โทนี่ โทนี่เข้ามา
Platz.
ตูดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สบายดีไหมคะ
สบายดียุ่งยุ่งร้อนร้อนยุ่งมากเลย หัวอย่างเงี้ยสลัดหัวไป <laughs> ยุ่งอย่างเดียว
บีสั่งน้ำแอปเปิลนะคะ ผสมกับโซดานะ ส่วนของแฟนเป็นเบียร์นะคะ Alkoholfrei
Ja, weiß ich nicht. Schmeckt genauso. Bestellt habe ich alkoholfrei, aber es ist halt nicht.
ด่าข่อยเด้อบอกหัวข่อยเด้อไม่ได้อ่านข่อยเด้อ ลาบหมู
Schauen wir mal, ich trinke drei.
ไปแอลสรุปว่าผู้ใดเฮ็ด
Die drei bin ich normal tot.
พี่หยุดวันไหนบ้างคะ
อังคารพุธจ้ะ
อังคารพุธหยุดทุกทุกอาทิตย์ใช่ไหมสองวันอืม
ใช่ อังคารพุธสองวัน แต่เมื่อวานเราไม่ได้หยุดกันเพราะว่า
อะซุ
มีอะไรเขาเรียกปลายฟ้าเลยเหมือนพวกเดินสดศาสนามาจากอเมริกา
เขาจองไว้ใช่ไหมหรือยังไงอ๋อ
ใช่ ก็มาถึงตอนบ่าย
Bitte schon.
วิเดเซน
Bis später. แล้วก็มาเตรียมของเตรียมอะไร ก็บ่ายๆแต่ว่าคนมีคนเดินมาถามก็
หนูว่าจะมาบ่อยเพราะว่าเออ แฟนน่ะเป็นคนแบบว่าไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยแบบพอทำอะไรที่บ้านเสร็จสักหน่อย
มีโอ้นี่เดี๋ยวโฆษณาให้หน่อย
แล้วก็ โฆษณาให้หน่อย
เอ่อ am neunten neunten August wir machen Dorffest das
Mhm.
aber auch und mitmachen. Aber ich habe noch nicht Werbung gemacht. So was.
Live-Musik.
Ja. Und ich singen.
Dorffest, Sterbskugel.
<laughs> แหม
<laughs>
Wenn ich singe, dann weglaufen แต่แต่อันนี้อันนี้อันนี้อันนั้นของของข้างหลัง
Mhm, Stickel.
Adventure Group
โอเคอ่าฮะ
เขาก็ทำ
Das ist bei dir oder im ganzen Dorf?
เฮียออก มาแค่
Und bei dir natürlich, ja. Die Live-Musik ist bei dir.
Und ja
Ja.
und dann die aber die kochen Thai haben das ungefähr zwei so
Äh, ja, ja, ich weiß, was du meinst.
ja und da steht viel und dann aber Fremde kommen.
Ja, ja.
Wir tut nur Schnitzel verkaufen und trinken.
Mhm. Ja, ja, wenn viel los ist, ist das besser. Raus, raus, raus.
Ja, und dann er tut verkaufen. Und haben auch da hinten, die haben da auch Bio.
Bioladen oder so, naja.
Ja, und dann eher die Camp da hinten und da haben Inseln auch mitmachen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aber wir noch nicht Werbung.
Ja.
Und dann, น้องนวดเป็นใช่ไหม
ค่ะ
Und wir bin einer Cent für die Massage.
ไอ
Was hast du
Fünf
สู
erzählt?
für Massage, aber vielleicht nur der Stunden
Ja, ja, sicher.
und äh, fünfzehn Minuten zehn Euro oder ich weiß nicht,
Ja, ja. Wie, wie Werbung, ne?
mit der Fragen, dass sie mitmachen und dann die haben
Willst du mitmachen?
auch vorbereiten, vorbereiten die Karte und dann die kann auch Werbung.
อืม
Ja, ja. Ja, kannst du auch.
Die
Das ist,
เหรอ
da ist es egal.
Chefin hat gesagt, so, so die Fragen auch einer teilen will.
Da muss man nicht angemeldet sein oder irgendwas bei so einem Dorfparty, da ist das okay.
อืม
บอก รสชาติคนไทยนะแม่
Der Man
โอ้เยอะมากเลยหนูกิน
ครัว
<laughs> สองวัน <laughs> เห็นหนูเป็นคนไทยให้หนูเยอะแน่เลย
โอ้ย ไม่อันนี้อันนี้หน่อไม้หน่อไม้ bitte schön gerne.
Danke dir.
ตังที่เชิญขอบคุณค่ะ
ปกติปกติให้เยอะอย่างนี้แหละ แต่ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินข้าวเขาก็กินกับเยอะ
หนูคนไทยไง <laughs> กินข้าวเยอะกินกลับนิดเดียว <laughs> นี่นะคะนี่บีก็สั่งลาบหมูมานะ ส่วนแฟนบีนะคะนาทัวชินิเซนนะคะเอ่อหมูกับข้าวนะคะ
Mhm.
โอเค
Mhm.
วีคอกไหม
Ja, jetzt schon für Naturschnitzel sehr dünn.
อืม
Aber zwei Stück.
อือฮึโอเค
Ja, ja.
ประมาณ
Ja, ja.
โอ้ย ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แถวนี้นะคะก็จะมีภูเขาเนาะ เมืองเขาก็จะมี เอ่อ ลำธารนะคะ สวยมาก
Ja, lauf. Geh runter, Toni, geh zum Trolley. Na komm. Na geh zum Trolley. Du kannst den Toni sogar reinlassen, der geht eh rein.
ฮะ
Darf rein, der Toni.
อ๋อ
Na Bub. Hab ich.
โอ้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  ตัวนี้หิวน้ำครับ ร้อนนะ ร้อนนะ เล่นน้ำซะเลย <laughs> อึ๊บ
Wenn es sehr heiß ist, macht er das gerne, der Toni.
อืม เดี๋ยว
Aber er, früher war er immer im Wasser, aber er darf nicht bei den Kunden, weißt?
อ่าฮะ
Und jetzt muss er immer überlegen, wo er darf und wo nicht. Ja.
นี่มาโซไว้เช็ค
Warte mal. Es regnet gleich, komm.
เอาโซ่ปะ โอ้ย เพื่อนๆคะฝนตกแล้ว ฝนตก ไปไปโทนี่ เสียดายจังเลยไม่ได้พาเพื่อนๆเดินดูเมืองนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ
Schön unten bleiben wir, ne?
โอ้ฝนตกเฉย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้นะคะ บีไม่ได้พาเพื่อนๆชมเมือง เพราะว่าฝนมันตกค่ะ เอาไว้คราวหน้านะคะ ยังไงก็จะต้องกลับมาที่นี่อย่างแน่นอน เพราะว่าที่นี่นะคะ สวยงามมากๆ มากี่ครั้งก็ประทับใจค่ะ และบีนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะมีความสุขในการรับชมวิดีโอของบีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.